เซลฟี่เฮ้ยวันนั้นอะโอ้มินิฮาร์ตให้มินิฮาร์ตทุกคนเลยนะให้มินิฮาร์ตหน่อยค่ะโอ้ถึงนนอนมาก็ให้มินิฮาร์ตเลยเนาะโอ้ขออีกขออีกขอมินิฮาร์ตอีกได้ไหมได้ไหมลูกป๊าป๊าขอมินิฮาร์ตได้ไหมเอ๊ะมินิฮาร์ตให้ทุกคนเลย ขอมินิฮาร์ตอีกโอ้แจกมินิฮาร์ตให้ทุกคนเลยเนาะอ่ะอลิสขอมินิฮาร์ตนะโอ้รักจังเลยรักทุกคนเลยนะสวัสดีค่ะด้วยได้ไหมลูกได้ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้อามินิฮาร์ตมินิฮาร์ตมินิฮาร์ตหิวนอมอ่ะลกูก โอ้หิวนมใช่ไหมหิวนมใช่ไหมโอ้ขอนมนะนมอยู่ไหนเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวดื่มนมก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย